ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะตัดหน้าคุณนะ <laughs> ผมมาใช้ฮอทดอกเป็นตัวอ่อยนะครับผม อ่อยเหยื่อก่อน แค่โกก็เริ่มตึงแล้วอะมาแล้วโอ้โหดีอย่างไว โอ้โห ดูมันขึ้นมาอย่างนี้เลย มาเว้ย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  อุ้ยมาอย่างนี้ มาครับ มามันกันโอ้โหตึงจัดเลยมาอย่างนี้คือมาดูได้กี่โลวะนี่ไงตาของเบอร์2นะ ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่ก็บ้าแล้ว โอ้โหเอาว่ะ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 เฮ้ยครึ่งหลอดเอาเว้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นผมบอกเลยมีลุ้นโอเคครับเดี๋ยวเรามาใช้หนอนยางกันดีกว่าดูว่าจะได้ diamond หรือเปล่านี่ผมบอกเลยว่าหนอนยางผมไม่ธรรมดานะตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ หัว jig นี่2/0เกือบจะ4แล้วนะนี่4/0นั้นผมจะลองเปลี่ยนเป็น3/0ดูนะครับจะมีหรือเปล่าอยากจะได้ diamond เหลือเกิน ถึงพื้นกินเปล่าเรา ปึ๊บโอ้ยังไม่กินเว้ย มาเหมือนกันนั่นไงเฮ้ย diamond ว้าวได้แล้วเว้ย diamond 19.85 เอาละครับสวัสดีครับผมเอก FreeDoM นะครับวันนี้ได้อยู่กันในเกม Call of the Wild The Angler กับ map ญี่ปุ่นนะครับผมจังหวัดฮอกไกโดนะครับผมหรือฮอกไกโดนั่นเองแล้วแต่คนเรียกแล้วกัน วันนี้ผม เราจะไปล่าปลาตอนคืนครับผมเป็นปลาที่กินตอนพระอาทิตย์ตกนะครับหรือว่ามัน active ไม่เรียกว่ามัน sensitive ตอนคืนมากกว่าหรือว่าหลังพระอาทิตย์ตกนะครับผมเราจะไปล่าปลา catfish ใน map ญี่ปุ่นกันครับซึ่ง catfish ในของ USA เนี่ยผมเปิดดูนะปุ๊บ USA ตัวเท่านี้7โล7 go เดี๋ยวไปดูญี่ปุ่นนะครับ14 โลครับผม 14.83 แม่งปลาไปเกือบ15 โลเขาเรียกว่า catfish ตัวใหญ่มากผมรู้สึกว่าผมตั้งแต่ผมใช้คันเนี้ย ผมได้ปลาบ่อยมากเลยเพราะว่าเหมือน action มันดีขึ้นน่ะไม่รู้เกี่ยวมันนะแต่ผมสังเกตแล้วแม่งโคตรที <laughs> เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมไปล่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันหลังผมจะพาไปล่านี่ครับนี่แซลมอนสีเขียวเนี่ย บอกเลยว่าปลาดุมากนี่ครับผมเดี๋ยวนี้พาไปล่ากันนะครับผมจุดนี้เลยครับ นี่ครับตรงนี้เลยฮะไหนวะ <laughs> ไหนวะ เอออยู่ไหนวะไหนวะนี่ตรงนี้นี่นะผมทำไว้ สีทองมา2จุด แถวๆเนี้ยผมทำไว้บริเวณนี้ครับผมเป็นปลา catfish กินดีมากเลย ไม่รู้วันนี้จะได้ diamond บ้างหรือเปล่านะโอเค ส่วนผมจะเอาฮอทดอกไปใช้นะ เป็นโออ่อยฮอทดอกโอเคผมเดี๋ยวเรา ไปตกกันดีกว่าเพราะมันเริ่มเย็นแล้วมันกำลัง active ตอนนี้ช่วงนี้ มันเริ่มมาแล้วผมมี mark จุดแล้วถ้า mark แรกผมบอกเลยว่าขับโคตรไกลเลยไกลมากดูดิ และเป็น quest ด้วยนะที่ต้องไปทำ quest main หลัก แต่เราได้คันมาโคตรดีเลยได้ quest มา โอเคผมนี่โหเลเวล105เลยว่ะสงสัยมาล่าแน่นอน ได้เวลา active แล้วผมจะไปจุดตรงนี้ก่อนเลยจุดที่ผม mark ไว้ เอาตรงนี้น้ำลึกหน่อยแท็กปั๊บโอเคลุยวันนี้เราตก catfish กันดีกว่า เราใช้เป็นเรือ ที่มีความคล่องตัวสูง เรือเล็กนี่สีเงินชอบดิสีเงินแม่งออกไปสีขาว ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะตัดหน้าคุณนะ <laughs> ปลาตื่นหมดชิบหายกูไปล่อเขาอย่างนี้ นี่ตรงนี้ครับผมจุดเรา ตกตรงนี้แหละนี่เสียงเรือแม่งโคตรแน่นนะเสียงเนี้ยผมชอบมากเลยเสียงเรือมัน บริเวณนี้น้ำลึกอะวะ โอเคเราอยู่ระหว่างน้ำลึกพอดีเลยผมมาใช้ฮอทดอกเป็นตัวอ่อยนะครับผมอ่อยเหยื่อก่อน เอาฮอทดอกไปก่อน ปุ๊บนี่ฮอทดอก แล้วเราก็ใช้ เหยื่อปลอมตีซะเลยมาดูกันจะได้หรือเปล่านะ ปล่อยเลยครับ action โหน้ำลึกอยู่ไว้ตรงนี้22 เมตรเลย พอกับเล็กทอดเลยเนี่ยปรับเบรกไว้30 40แล้วกันเพราะว่าคันนี้มันอ่อน ปกติผมใส่สาย25ไงนี่เดินสาย20เพราะงั้นพอเจอ Diamond เนี่ยผมบอกเลยว่าตึงจัดแน่นอนวันนี้ แค่โกก็เริ่มตึงแล้วอะมาแล้วโอ้โหดีอย่างไวเนี่ยผมชอบคันอย่างเงี้ย action ออกดีแล้วปลาแม่งใกล้อะปลาแบบมันไม่กลัวเราเท่าไหร่อะมันกล้าลุยไงแล้วดูสายกูไปคล่อมเรืออะไรอย่างงี้ <laughs> สายกูไปคล่อมเรือเหรอ กิโลวะดูดิถ้าเราหัวจิ๊กหนึ่ง นี่ silver ครับผม ตัวแรกก็ silver เลยดู นี่ไงผมบอกแล้วเดี๋ยวคงมาแหละ โอ้โหมาอีกครับ silver แน่นอนน้ำหนักขนาดนี้ silver แน่นอนครับ วันนี้มาในชุดหวานแหววเลยชมพูชมพู <laughs> มาแบบชมพูชมพู โอ้โหดูมันขึ้นมาอย่างนี้เลย ยัง9โลอยู่เหมือนเดิมได้ทีละ 2% เนี่ยอย่างคุ้มอ่ะกูอ่อยต่อเลยกูอ่อยต่อเนื่องกูอ่อยต่อเนื่องไส้กรอกไป ชอบกินไส้กรอกนักใช่ไหม เอ้ยผมขอทดสอบไปดิถ้าหน้าดินนะ หน้าดินเอลิสเนี่ยอุ้ยอะไรวะมีเครื่องบินด้วยเหรอ ว้าว มีเครื่องบินด้วยเฮ้ยถ้าผมใช้ตัวนี้มันจะกินไหมผมขอลองหน่อย อันนี้ต้องขอเบอร์2วะหน้าเบอร์2หน้าดิน โหอย่างลึก โคตรลึกเลยเดี๋ยวว่างต้องไปเล่นแบบสเปนอีกแล้วหาคัน หน้าดินเทพมาใช้ มาเว้ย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  อุ้ยมาอย่างนี้มาครับมามันก็โอ้โหตึงจัดเลยมาอย่างนี้ เบรกมันไม่ค่อยดีไงไอ้ลอกตัวเนี้ย ลอกเก่าผมใช้เลยอะลอก spin อะ spin อย่างว่าแหละ spin นะ spin เบรกมันได้แค่นี้แหละโอ้โหดูครับหมุนไม่เข้า <laughs> สายยังไหวนะเว้ยแต่ว่าลอกไม่ไหวลอกมันหมุนไม่ค่อยเข้า ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ อันนี้ลองก่อนนะลองหน้าดินนะหน้าดินลิสมันก็กินนะไอเหยื่อหนอนอะไรทุกอย่างเนี่ย แต่ขึ้นยากว่ะเบสมันขึ้นช้าไอ้สปินมันช้า โอ้โหขึ้นมาดูได้กี่โลวะนี่ไงตาของเบอร์2นะผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่ก็บ้าแล้ว13 โล ผมแสดงว่า14 โลผมได้มานี่มันต้องแบบโอ้โห ตัวเล็กสุดของโกแน่ที่ผมได้มาเนี่ย มาแล้วครับ catfish เรามาแล้ว กิโลเอ่ย จะมี diamond หลงมามั่งหรือเปล่าเนอะวันนี้จะมี diamond หลงมาหรือเปล่า กิโลเอ่ยโอ้14และดู EP ผมเต็มแล้วแป๊บเดียวเป็นไงโอเคครับเดี๋ยวเรามาใช้หนอนยางกันดีกว่าดูว่าจะได้ diamond หรือเปล่านี่ผมบอกเลยว่าหนอนยางผมไม่ธรรมดานะตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ หัวจิ๊กนี่2/0เกือบจะ4แล้วนะสุดเลยนะ จะสุดแล้วนะ อ่อยเพิ่มก่อนอ่อยเพิ่มก่อนอ่อยเพิ่มก่อน ไส้กรอกเอาไปเลยครับไส้กรอก CP นี่ โยนเลย action ลด40โอเค มาดูกัน ตรงนี้ลึก24เลยวะ ลึกเยอะอยู่นะเนี่ย ไหวหรือเปล่า จะได้ diamond หรือเปล่าขอโกหกตัวได้ไหม แค่นี้เกือบโกนะ พอดีว่าเหยื่อตัวใหญ่ด้วยมันจะมีโกหลงบ้างเอาวะ หัวจิก2/0แล้วนะ โอ้ยเอาวะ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 เฮ้ยครึ่งหลอดเอาเว้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นบอกเลยมีลุ้น รอบนี้มีลุ้นครับโหดูคันอย่างงอดูคันอย่างงอ เอาละรอบนี้มีลุ้นแน่นอนหัวจิกใหญ่ขนาดนี้ โกแน่นอนโกแน่นอนอย่างนี้มันโกแน่นอนปลาแม่งปากโคตรใหญ่เลยมันกินตะขอหัวจิกโคตรใหญ่เลยอะ กิโลนี่ครับ15 โลโผล่มาให้เห็นแล้วครับผม15 โลโผล่มาให้เห็นแล้ว ปลาดุกยักษ์ ปลาดุกยักษ์ทำไมราคามันน้อยกว่าล่ะ298เอง โอ้ปลาดุกยักษ์โผล่มาแล้วปลาดุกยักษ์โผล่มาแล้ว spinnerbait กินด้วยแต่มันน้ำเลยอุ้ยเอ้ากินตอนไหนวะเนี่ยโอ้โหดีนะโอ้โหแล้วออกมาดูพอดีแล้วกูออกมาดูพอดีแม่งมาแดงอย่างนี้ผมว่าไม่ diamond ก็ silver ก็ gold แล้วล่ะ ดีนะออกมาดูทันไม่มีเสียงเลยเมื่อกี้ เอาแล้วรอบนี้ผมมีลุ้น diamond วะ แม่ก็โก17 โลอ่ะผมให้16ผมให้16 17 โล16ไม่ก็17 16ไม่ก็17โอ้โหแม่งกินไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไวมาก ดีนะออกมาดูก่อนพอดีเกือบวัดไม่ทันอ่ะ โอ้โห17ครับผม โก17 โลโผล่มาให้เห็นแล้ว2 ตัวติด โก2 ตัวมาแล้วผม313โอ้โหตกมันว่ะ มันจริงๆ <laughs> ไอคนนั้น ดูไปนะไอคนข้างฝั่งกูดูไปนะเนี่ยดูไปนะ100 กว่าดูไปนะนี่ ดูตัวอย่างนี่อ่อยครับนี่อ่อยก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาลอง อะไรแปลกๆกันหน่อยครับโอ้ยอ่อยที่อ่อยจะบอกแล้ว ผมจะลองเปลี่ยนเป็น เบอร์4เลยนะเอาแบบใหญ่สุดเลยนะดู จะมีปลาได้หรือเปล่าอันนี้เบอร์4นะ โอเคครับ4ไม้ไม่กินเลยครับตะขอผมถูจิก4/0ไม่กินนะ เดี๋ยว อ่อยก่อนอ่อยก่อน อันนี้4/0นั้นผมจะลองเปลี่ยนเป็น3/0ดูนะครับจะมีหรือเปล่า3/0นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ความลึก26เมตรนะครับผม3/0สัก 3-4 ไม้เหมือนกันนะครับลองดูก่อน อุ้ยกินว่ะเฮ้ยเอาว่ะโอ้โหแล้วมาอย่างนี้โกแน่นอนครับ3/0กินครับผมเอาแล้วนี่ลุ้น diamond นี่แหละโอ้โหแสดงแม่ง ใหญ่จริงครับปลาแบบนี้3/0ครับ ถึงพื้นปุ๊บกินปั๊บเลย เอาแหละผมว่าโกโหดแน่นอน17 up 17 up 17 โล up แน่ๆอย่างสภาพนี้17 โล ดูจากน้ำหนักความแดง17 17 16 16โอ้ยเกือบแล้ว ที่เดิมครับ จุด hotspot เราเลยตรงนี้ เมื่อกี้แม่งลงปุ๊บกินปั๊บเลยและโกด้วยถ้วยโกผมเริ่มมาแล้วเนี่ย Diamond กับ legend ยังไม่มีครับ ขอ diamond สักตัวดิตรงเนี้ย ประเดิม diamond ถ้วยแรกหน่อยดิ map Japan เนี่ยอยากจะได้ diamond เหลือเกิน ถึงพื้นกินบ้าเรา ปุ๊บโอ้ยังไม่กินเว้ย มาเหมือนกันเว้ยเอาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ไม่ธรรมดาตัวนี้ไม่ธรรมดาตัวนี้ไม่ธรรมดา ตัวนี้มาดูตัวนี้มาดูเอาแล้วตัวนี้มีลุ้นด้วยแต่ไม่ให้ diamond แน่ผมว่าโก ดูจากสภาพแล้วน่าจะโก18 17 18อะ กำลังอ๋อเอ้ยไม่ใช่กำลังดี17 18ครับผมดู มาแล้วผมแม่งมืดตื้อเลยอะผู้ชมมองไม่เห็นแน่นอนเห็นแต่คันเบ็ดผมโอ้มาดูกัน มาดูกันกิโล17 up แน่ๆสภาพนี้ดูจากน้ำหนักการ เยอะแล้ว นั่นไงเฮ้ย diamond ว้าวได้แล้วเว้ย diamond 19.85 เอามาเฉย อุ้ยมาเฉย diamond ครับมาแล้ว ตัวแรกของกู โอ้พูดปุ๊บมาปั๊บปาฏิหาริย์ชัดๆมาชุดหวานเบลชมพูปลาดุก diamond ว่ะเอาว่า นี่ครับ 19.85 เกือบ20 โลอะไรวะขึ้นง่ายจริง ลอกกูมันโหดไปหรือเปล่าโอเคครับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าใจดีก็กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub แหละอุ๊ย ถ้าดี donate ด้วยก็ดีนะ